สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะมี ข่าวบางอย่างข่าวด่วนข่าวร้อนมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดทั้งหมด อันนี้โอขอชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดที่โอจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลบางส่วนที่ผมได้มา แต่ทุกอย่างยังไม่มีการ final เป็นที่สุดนะครับ แต่มันมีความชัดเจนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแหละ เพียงแต่ว่าบางอย่างที่ผมจะพูดในเนื้อหาต่อไปนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลในตัวผมนะครับ อันไหนที่ผมพูดแล้วอาจจะไม่ถูกใจพี่ๆทุกท่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมมองว่าถ้าผมเป็นลูกค้าบางอย่าง ผมก็อยากให้มีเพิ่มนะครับ อันไหนที่ลูกค้าจะได้ผลประโยชน์ ผมก็อยากให้มีนะครับ แต่อันไหนที่ดีก็ขอ ชื่นชมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวขอไปเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ว่าวันนี้เรื่องที่ผมจะพูดนั้นคืออะไรนะครับ อย่างที่คนทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าอีกไม่นานเนี้ย Xpander ตัว 2022 นะครับ จะมีการเปิดตัวในบ้านเรานะครับ นั่นคือจะมีการเปิดตัวในช่วงงานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะครับ แล้วก็โอก็กำลังเริ่มรับจองแล้วนะครับ ส่วนราคานะครับ ต้องแจ้งก่อนว่ายังไม่มี final ออกมานะครับ แต่ส่วนตัว ผมมีความคิดเห็นกับเรื่องราคาไว้อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าอันนี้ผมจะพูดถึง รายละเอียดตัวรุ่นที่จะเข้ามาบ้านเราก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปตามสื่อต่างๆแล้วนะครับ ว่า Xpander โฉมใหม่หน้าตาจะเป็นยังไง รวมถึงที่อินโดหน้าตาเป็นยังไง ผมบอกได้เลยครับว่าภายนอกหน้าตามันจะเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันเรื่องภายในบางจุดนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ดีด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าไปเทียบกับคู่แข่งแบรนด์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ อันนั้นเดี๋ยวโอจะไปพูดตัวท้ายคลิปนะครับ แต่โอจะพูดถึงเรื่องสเปคตัวรถให้ทุกคนทราบก่อนว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ ตัวภายนอกเนี่ยจะได้เหมือนตัวอินโดทุกอย่าง เริ่มจากที่ตัวด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าเนี่ยกับตัวไฟด้านท้ายเนี่ยจะเป็นทรงรูปตัว T นะครับ เพียงแต่ว่าตัวไฟด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นหลอดธรรมดานะครับ ก็คือเป็นหลอดไส้ไม่ได้เป็นหลอด LED นะครับ แต่ส่วนไฟท้ายด้านหลังเนี่ยจะได้ตัวที่เป็นหลอด LED มาให้นะครับ รูปทรงดีไซน์ก็อย่างตาม ทุกคนเห็นรูปหลุดมาแล้วนะครับ หรือว่าใครที่สนใจจะซื้อจะจองก็ทักหาโอได้นะครับ รายละเอียดข้อมูลตรงนี้ ผมไม่ขอลงเยอะนะครับ แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ไปในส่วนถัดไปนะครับแม็กก็จะเป็นลายใหม่ตามที่ทุกคนเห็นตามในสื่อต่างๆนะครับ ที่มีหลุดออกมานะครับแม็กก็จะเป็นขอบ 17 นะครับ ลายส่วนตัวผมเรียกว่าลายกังหันนะครับ กังหันที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆ ที่เราตัดกระดาษมาพับกันนั่นแหละครับ แต่ว่านี้ใครจะเรียกลายอะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมเรียกลายกังหันนะ เป็นลายที่สวยนะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่าน แต่ว่าที่จะบอกคือของเดิมในตัวรุ่น GT นะครับ จะเป็นแม็กขอบ 16 คอสจะเป็นรุ่น 17 แต่รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ Xpander 2022 จะได้แม็ก 17 มาเลยนะครับ มาในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนนั้นก็คือตัวภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงใหม่มากมายนะครับ Xpander ตัวนี้ในตัวโมเดล 2022 เนี่ย คอนเซปต์ที่โอเข้าใจนะครับ เขาจะทำเป็นทรงรูปตัว T T shape นะครับชั้นสิ่งที่โอมองเห็นเนี่ยหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะออกทรงรูปแบบที่เป็นตัว T ทั้งหมดเลย รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นทรงคล้าย ๆ ตัว T นะครับ อันนี้ เป็นในเรื่องของการดีไซน์ ถามว่ามุมมองผมเป็นยังไงในเรื่องการดีไซน์ตัว T ก็สวยนะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองแต่ละคนชอบแล้วกัน ถ้าถามผมส่วนตัวเป็น ทรงที่สวยโอเคนะครับสำหรับผมนะครับ ไฟหน้าก็สวย ไฟท้ายก็สวย คอนโซลดีไซน์เป็นรูปตัว T ก็สวย พวงมาลัยดีไซน์ที่เป็นตัว T ก็สวยนะครับ แต่เบาะที่จะได้มาเนี่ยในบ้านเรานะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ แจ้งเลยว่าเป็นเบาะหนังภายในสีดำนะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวเบาะที่สะท้อนความร้อนนะครับ จะคล้ายๆในตัว Pajero รุ่น Elite นะครับ ความหมายคืออะไร อธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือเวลาเราจอดรถตากแดดเนี่ย เบาะมันจะสะสมอมความร้อนได้น้อยกว่า ไม่ได้บอกว่ามันไม่อมความร้อนนะครับ แต่มันอมความร้อนน้อยกว่า สะท้อนความร้อนออกไปได้กว่ารุ่นเมื่อก่อนนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆเมื่อก่อนน่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังธรรมดาทั่วๆไป จอดตากแดดเบาะมันก็จะร้อนหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ได้หาอะไรมาบังที่ตัวกระจกบานหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นในตัวรุ่นนี้ Xpander 2022 นะครับ จะได้เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ จะอมความร้อนน้อยกว่า สะท้อนความร้อนได้ดีกว่านะครับ มาในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือในเรื่องตัวดีไซน์ใหม่ แผงแอร์ใหม่ หน้าจอใหม่ พวงมาลัยใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวพวก ตำแหน่งตรงเกียร์เนี่ยมีอุปกรณ์ของเพิ่มเติมลูกเล่นเข้ามาใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวที่ตัวจอก่อนนะครับ จอเนี่ยก็จะได้ในเรื่องตัวที่เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ความหมายสั้นๆเลยครับ เสียบสายดูแผนที่ได้ ฟังเพลงได้ ดู YouTube ได้ แต่ดู YouTube ฟังดีๆนะครับ จอดรถจะดูได้ แต่เมื่อใดที่ท่านขับรถนะครับ มีความเร็วไปที่ 20-30 ภาพจะตัดนะครับ ภาพจะตัดฟังได้แต่เสียงไม่ขึ้นภาพนะครับฉะนั้นใครที่อยากจะดู YouTube ได้ตลอดการเดินทางนะครับ ก็อาจจะต้องไปหาโดยวิธีการเปลี่ยนจอ Android หรือว่าไปทำการปลดล็อกระบบ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาที่ตัวแผงแอร์นะครับ แผงแอร์ก็จะเป็นแผงแอร์แบบรูปแบบโชว์ที่เป็นไฟแบบดิจิตอลนะครับ แต่ต้องทำเข้าใจก่อนนะครับว่า มันจะไม่ได้เหมือน pajero นะครับ จะไม่ได้มีระบบตัวที่เป็นแบบว่าแอร์ออโต้ซ้ายขวาแยกจากกัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่บอกก่อนว่าแผงแอร์เขาเป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันในเรื่องเร่งทำความเย็นให้เร็วขึ้น เร่งทำความเย็นคืออะไรนะครับ เวลาที่เราจอดรถตากแดดใช่ไหมครับ แล้วเรามาถึงตัวรถเนี่ย เราต้องการให้แอร์เย็นไวที่สุด เรากดปุ่มตัวนี้ครับ ระบบจะทำการเร่งพัดลม แล้วก็ทำการปรับอุณหภูมิให้ต่ำที่สุด เร่งความเย็นตัวแอร์ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่วยให้เราเนี่ย มาจากอากาศร้อนๆข้างนอกเข้ารถเนี่ยก็จะเย็นได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ การตกแต่งภายในนะครับ ตัว เมื่อก่อนรุ่น GT พวก รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น 2020 นะครับ ทั้งตัวรุ่นคอร์สแล้วก็รุ่น GT เนี่ยจะไม่มีที่พักแขนมาให้ รุ่นนี้ก็จะมีที่พักแขนมาให้ ส่วนที่วางแก้วน้ำด้านหน้า 2 ตำแหน่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับในเรื่องตัว มีการ บุพวกอุปกรณ์ที่เป็น soft touch นุ่มๆมาให้นะครับทำให้ดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ ในช่องตัวใต้ที่พักแขนเนี่ยก็ยังมีช่องใส่ขวดน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับที่ว่าเขาจะมีสอดแทรกในเรื่องตัวกล่องใส่ทิชชู่มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูรถตัวจริงแล้วกันแต่นี้ออกมาเล่าให้ฟังกับข้อมูลที่โอได้มานะครับ มาที่ตัวเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้ ตามคำเรียกร้องของบ้านเราเลยนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ระบบ CVT นะครับทำให้ในเรื่องอัตราเร่งจังหวะการแซงเร่งแซงเนี่ยรวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นเวลา จะไปเที่ยวเขาขับเดินทางระยะไกลนะครับ มั่นใจได้ในเรื่องอัตราเร่งแซงนะครับ ทันใจรวดเร็วแน่นอนแล้วครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาในเรื่องฟังก์ชันตัวที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบออโต้โฮที่มีเหมือนใน pajero นะครับออโต้โฮคืออะไรนะครับ ทำความใจง่ายๆในเรื่องระบบออโต้โฮนะครับ ความหมายคือเวลาเราจอดรถติดไฟแดงเนี่ย ปกติเราจะต้องเหยียบเบรกหรือว่าปลด ตัวเกียร์มาที่เกียร์ N หรือเกียร์ P อะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นระบบออโต้โฮเนี่ย เราเข้าสู่ระบบฟังก์ชันออโต้โฮไว้นะครับ ระบบจะดึงเบรกมือไว้ให้เรานะครับ เราก็ปล่อยเท้าออกจากตัวเบรกได้เลยนะครับ พอไฟเขียวเราก็เติมคันเร่งออกเดินหน้าได้เลยครับ นี่คือความหมายของตัวออโต้โฮ เดี๋ยวคลิปออโต้โฮเนี่ย ตอนรถมาจริงๆผมจะทำแยกให้ดูทั้งตัวในรุ่นนี้แล้วก็ตัว pajero นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับ ในตัว
มาที่ตัวคอนโซลด้านหน้าก็ยังมีตัวช่องจุดบุหรี่ไว้เสียบเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้ารถเหมือนเดิม แต่ในส่วนของตัวที่เป็นช่อง USB Fast Charge ตัวนี้ยังต้องติดตั้งเพิ่มเติมเองนะครับ ไม่ได้มีแถมเพิ่มมาให้จากโรงงาน
มาที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ทรงตัว T นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ สิ่งที่ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือในเรื่องตัว Multi Function ควบคุมเครื่องเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วแปรผันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตัดออก อันนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ มาในส่วนแถว2นะครับ ตรงผู้โดยสารแถว2มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือยังมีแอร์แถว2เหมือนเดิมนะครับ แอร์เพดานช่องใหญ่ ต้องทำเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Xpander เป็นรถรุ่นเดียวที่มีแอร์2ตัวนะครับ มีทั้งตัวด้านหน้าและก็ตัวตรงกลางของผู้โดยสารตอน2นะครับ ข้อดีของการที่มีแอร์2ตัวก็คือจะช่วยในเรื่องการทำความเย็นได้เร็วขึ้นนะครับ ผมไม่รู้คุณจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ คุณลองไปขอนั่งรถคนที่มี Xpander ก็ได้ครับ Xpander เป็นรถที่แอร์เย็นและหนาวที่สุดแล้วครับ เท่าที่ผมไปลองนั่งมานะครับ อันนี้แล้วแต่เชื่อไม่เชื่อนะ ไปลองสัมผัสดูนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า ที่นั่งๆมานะครับ แอร์ Xpander หนาวจริงๆนะครับ แต่ว่าดีไซน์เขาก็จะทำใหม่นะครับ แอร์ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ที่ทำใหม่ก็คือในเรื่องดีไซน์ปุ่มเปิดปิดแอร์ตัวแถว2นะครับ ยังมีเหมือนเดิม อันนี้ถือว่าดีเยี่ยมปรับปรุงได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาในตัวเบาะที่นั่งผู้โดยสารแถว2 สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ปกติผู้ที่นั่งแถว2เนี่ย เวลาถ้าเกิดเรานั่งกัน2คน มันสามารถดึง ที่นั่งตรงกลางลงมาที่พักแขนได้ใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือพอเป็นที่พักแขนแล้วไม่มีที่วางแก้วน้ำเนี่ย เวลาเราจะทานน้ำอะไรเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบาก ตัวนี้ก็เลยมีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะครับ มีใส่ในเรื่องตัวช่องใส่แก้วน้ำมาให้ อันนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ดีเป็นประโยชน์ดีต่อผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นจุดที่ผมบอกเลยว่าผมว้าวมากนะครับในรุ่นนี้นะครับ มากันสักทีนะครับ และเป็นประโยชน์กับตัวผู้ใช้งานผู้โดยสารตอน2เป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือ ช่องที่ชาร์จโทรศัพท์ครับ เมื่อก่อนช่องที่ชาร์จโทรศัพท์ของตัวในรุ่น Xpander รุ่นก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ 2022 นะครับ ที่เป็นรุ่น GT กับ Cross ของตัวปี 2020 เนี่ย เวลาผู้โดยสารตอน 2 จะใช้งานในเรื่องชาร์จทีก็ต้องเปิดที่พักแขนตรงแถวด้านหน้าของคนขับใช่ไหมครับ แล้วก็เสียบลากสายออกมา มันค่อนข้างจะดูวุ่นวายนะครับ บอกก่อนว่ามันเลยลงระยางไปหมด แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ Xpander 2022 ปัญหาตรงนี้ถูกแก้ไขแล้วนะครับ คุณสามารถชาร์จที่ชาร์จโทรศัพท์ของคุณได้เลยนะครับ เพราะเขาจะมีช่องชาร์จมาให้ 2 ช่อง ตัวที่เป็นช่อง USB ธรรมดา กับช่องที่เป็น Type C นะครับ ใครที่ใช้ iPhone รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นหัวชาร์จ Type C ทั้ง 2 ด้านนะครับ ยินดีด้วยครับ คุณชาร์จโทรศัพท์ได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ส่วนใครที่เป็นหัวรุ่นเดิมที่เป็นด้านหนึ่งเป็น USB อีกด้านหนึ่งเป็นไมโคร หรือว่าอีกด้านหนึ่งที่เป็น Type C ก็ยังเสียบชาร์จได้ตามปกตินะครับ แต่แจ้งก่อนนะครับว่ามีแค่ 2 ช่องนะครับ ช่องหนึ่งเป็น Type C ช่องหนึ่งเป็น USB นะครับ อันนี้อาจจะต้องแบ่งสรรปันกันหน่อยเวลาชาร์จนะครับ ส่วนแถว 3 ก็ยังมีที่ชาร์จอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นใช้ที่จุดบุหรี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคสรุปมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นไปบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นในเรื่องภายในนะครับในเรื่องเบาะหนังสีดำนะครับ แถว2ผู้โดยสารแถว2ก็จะมีที่พักแขนนะครับแถวหน้าเนี่ยในเรื่องเกียร์ก็จะเป็นในเรื่องตัวเกียร์ CVT นะครับจอที่เป็นจอ Android Auto Apple CarPlay พวงมาลัยแบบใหม่ที่เป็นไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ที่เพิ่มเข้ามาส่วนตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมครับ 1,500 cc MIVEC นะครับ แรงม้าที่105แรงม้านะครับแรงบิดที่141นิวตันเมตรนะครับเติมก็ยังเติม 91 95 E20 ได้เหมือนเดิมนะครับถังน้ำมันที่45ลิตรนะครับ ข้อดีของพวกนี้ก็คือจะดูแลรักษาง่ายนะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนแล้วว่า มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาใหม่นั่นคือการในเรื่องเซ็ตโช้คนะครับโช้คตัวนี้จะเซ็ตขึ้นมาใหม่นะครับ ความนุ่มก็จะนุ่มมากขึ้นนะครับเกาะถนนมากขึ้น เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกคนมาลองขับนะครับดูว่า นุ่มประมาณนี้ชอบไหมอะไรไงก็อยากให้มาลองดูนะครับมาลองทดลองขับดูนะครับส่วนระบบ พื้นฐานนะครับก็ยังมีอยู่ครบเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ป้องกันล้อล็อกอะไรพวกนี้เสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยบนทางลาดชันอะไรพวกนี้นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือระบบเรื่องไฟนำทางเวลาที่เราจะเข้าบ้านเวลาเราดับเครื่องยนต์แล้วครับที่เรียกว่า Welcome Home อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีเข้ามาให้นะครับ รวมถึงระบบไฟฉุกเฉินอะไรต่างๆระบบป้องกันล้อหมุนฟรีอะไรก็มีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Airbag ก็จะเป็น Airbag คู่หน้านะครับ มาในส่วนเรื่องตัวสเปคตัวรถความทรงความสูงอะไรต่างๆก็ตามนะครับถ้าเทียบกับ อีกแบรนด์หนึ่งที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับยี่ห้อตัว V นะครับ ตัว Xpander เนี่ยต้องบอกว่า Xpander ตัวใหม่ 2022 นะครับ ความยาวจากตัวด้านหน้าไปจนถึงท้ายเนี่ยจะยาวกว่าตัว V นะครับแบรนด์คู่แข่งนะครับ ตัวนี้ความยาวตัวด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังอ่ะจะอยู่ที่ 4,595 มิลลิเมตรนะครับส่วนอีก ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยจะอยู่ 4,475 นะครับชั้นถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะครับความกว้างในห้องโดยสารเนี่ยของตัว Xpander เนี่ย 2022 ก็จะมีมากกว่าตัวยี่ห้อตัว V นะครับ ความสูงนะครับจากตัวพื้นรถนะครับจนถึงตัวจากตัว อันนี้นะครับตัวถนนจนถึงตัวใต้ท้องรถนะครับ ความสูงตัวใต้ท้องรถเนี่ยหรือ ground clearance นะครับก็จะอยู่ที่220มิลลิเมตรนะครับส่วนของตัว V จะอยู่ที่205มิลลิเมตร ถามว่ามันต่างกันยังไงต่างกันตรงนี้ครับเวลาที่เรา ขับรถลุยน้ำเห็นง่ายๆเลยครับตัวนี้มันจะลุยผ่านน้ำอุปสรรคได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันสูงกว่าอยู่ประมาณ10กว่ามิลนะครับตอนนั้นมัน205มิลตัวนี้220มิลนะครับก็ตีมกลม10มิลนะครับก็จะลุยน้ำได้มากขึ้นสะดวกมากขึ้นรวมถึงเนินสูงๆนะ ท้องรถมันก็จะไม่ครูดกับตัวเนินเวลาเนินลูกระนาดอะไรพวกนี้นะครับก็จะช่วยได้เยอะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนตัว แรงม้าแรงบิดนะครับ แรงม้าเนี่ยจะไม่ได้ค่อยแตกต่างกันเยอะนะครับ ของตัว V เนี่ยจะอยู่ที่ 106 แรงม้านะครับ ถ้าของตัว Xpander เนี่ยของบ้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ 105 แรงม้านะครับ แต่ว่าแรงบิดเนี่ย แรงบิด Xpander จะเยอะกว่านะครับ เมื่อเป็นในเรื่องตัว Mitsubishi Xpander ที่เป็นเจ้าตลาดในเรื่องตัวรถครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ของตัว V เนี่ยจะอยู่ 137 แรงม้านะครับ ถ้าเป็นของ Xpander เนี่ยจะอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับ ส่วนความชอบเนี่ยก็ต้องให้มาทดลองขับกันดูครับว่าอัตราเร่งเนี่ยแบบนี้คุณชอบไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ทั้ง Xpander ตัว V ทั้งตัวพวก Ertiga อะไรพวกนี้นะครับ หรือแบรนด์อื่นๆที่กำลังจะเปิดตัวตอนนี้ ส่วนใหญ่เป็นเกียร์ CVT ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาในเรื่องตัวความจุถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันของ Xpander ตัวนี้ 2022 จะอยู่ที่ 45 ลิตรนะครับ ถ้าตัว V จะอยู่ที่ 43 ลิตรนะครับ ต่างกัน 2 ลิตรนะครับ อาจจะไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีเยอะกว่าก็ได้เปรียบครับ ก็ไปได้ไกลกว่าอีกนิดหน่อยนะครับผม มาที่ตัวการรับประกันตัวรถนะครับ การรับประกันตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 100,000 โลนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Xpander ตัวรุ่นก่อนหน้านี้ ตัวที่เป็นปี 2020 นะครับ แต่จะแตกต่างกันในเรื่องโปรโมชั่นที่รันกันตอนนี้นะครับ วันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 8 เดือน 3 มีนา 65 นะครับ แจ้งก่อนนะครับว่าตัว Xpander 2022 นะครับ ออปชันต่างๆที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ในรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเพียงแต่ต่างกันเรื่องการ พวกของแถมนะครับ ตัว Xpander 2022 เนี่ยให้ประกันตัวรถที่ 5 ปีหรือ 100,000 โล แต่จะไม่ได้ในเรื่องพวกแพ็กเกจ ค่าบำรุงรักษาเวลาเข้าศูนย์นะครับ เวลาเข้าศูนย์ค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไรนั้นก็ต้องจ่ายเป็นตามปกติ แต่ถ้าคุณเลือกในรุ่นตัวก่อนหน้านี้ตัวที่เป็น GT ที่เป็น 2020 ทั้งตัว GT และ Cross นะครับ ตอนนี้มันมีโปรแถมในเรื่องตัวค่าบำรุงรักษา พูดง่ายๆคือเวลาเข้าศูนย์ครับค่าใช้จ่ายพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ไม่ต้องเสียเลยก็ฟรีไปนะครับ แต่ว่าโปรนี้มันมีระยะเวลาจำกัดโปรโมชั่นเขาอยู่นะครับ ต้องออกรถภายในมีนานะ มีนา 65 คุณจะได้โปรนี้ในตัวที่เป็นรุ่น GT 2020 แล้วก็ตัว Cross 2020 นะครับ ส่วน Xpander 2022 ไม่ร่วมแพ็กเกจกับตัวเวลาเข้าศูนย์ฟรีนะครับ แต่ได้ประกันตัวรถเนี่ย 5 ปีแสนโลอยู่แล้วนะครับทำเข้าใจกันนะครับ แยกคนละส่วน ประกันตัวรถ 5 ปีแสนโล แต่เวลาเข้าศูนย์ ค่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เท่าไหร่ อันนั้นก็ต้องจ่ายไปนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนตัว Xpander GT ที่เป็น 2020 ทั้งตัว GT 2020 และ Cross 2020 ประกันตัวรถ 5 ปีแสนโลเท่ากัน แต่เวลาเข้าศูนย์ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ต้องจ่ายครับ ฟรีนะครับ ส่วนบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะมันมีให้อยู่แล้ว แต่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าใครที่ ได้แพ็กเกจค่าบำรุงรักษา 5 ปี ก็จะได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินรถสไลด์อ่ะฟรีตลอด 5 ปีแสนโลนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ก็จะได้ 1 ปีหรือว่า 100,000 โล ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ไปในส่วนสรุปตอนท้ายแล้วกันนะครับ สรุปตอนท้าย Xpander 2022 นะครับ ตัวโมเดลใหม่ล่าสุด มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องตัวไฟทรงตัว T นะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็ตัว T นะครับ ล้อก็จะเป็นล้อที่ใหญ่ขึ้น 17 นิ้วนะครับ เบาะภายในก็จะเป็นในเรื่องตัวเบาะหนังนะครับ สะท้อนความร้อน หน้าจอด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอแบบใหม่ 9 นิ้ว รองรับ Android แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ก็คือเสียบสายนั่นแหละครับ ดูแผนที่ดู YouTube ได้ แต่ว่าเวลารถวิ่ง ก็จะไม่สามารถดูภาพได้ ถ้าเป็นใน YouTube นะครับ แต่ตัวนี้มีเพิ่มเติมฟังก์ชันเข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือในเรื่องฟังก์ชัน Auto Speed Lock เวลาที่เราขับรถเองนะครับ ความเร็วเกินสัก 15 กิโลเมตรหรือ 20 กิโลเมตรประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ เราจะได้ยินเสียงประตูทุกบานเนี่ยล็อกให้เราอัตโนมัติ มันไม่เหมือนรุ่นก่อนที่ต้องไปทำปลดล็อกแล้วนะครับ รุ่นใหม่ไม่ต้องแล้วนะฮะเขาทำมาให้แล้วจากโรงงานนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบ การแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่าไม่เหมือน pajero นะครับ ไม่ได้มีระบบแอร์ออโต้ซ้ายขวา ไม่ได้มีระบบเครื่องฟอกอากาศนะครับ แอร์แถว 2 ก็ปรับปรุงในเรื่องตัวดีไซน์ใหม่นะครับ ที่วางแก้วน้ำแถว 1 แถว 2 ของผู้โดยสารที่นั่งแถว 2 ก็มีเป็นทำมาใหม่นะครับ แถว 2 เนี่ยปรับปรุงเยอะนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ CVT พร้อมเบรกมือไฟฟ้า ระบบออโต้โฮอะไรพวกนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีระบบ Cruise Control ให้นะครับ ช่วยให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ บังคับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เอาละครับ ผมจะแจ้งให้ฟังนะครับว่า Xpander 2022 จะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่กี่รุ่นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ Xpander 2022 ที่กำลังจะเข้ามากำลังจะเปิดตัวนะครับ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นใหญ่ นั่นก็คือในรุ่น GT กับรุ่น Cross นะครับ Cross คุณฟังไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมี Cross ตัวโฉมใหม่เข้ามานะครับ แต่ทั้งหมดแยกเป็น 3 รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ในรุ่น GT ก่อน GT ก็จะ แยกเป็นรุ่นเริ่มต้น GLS นะครับ แล้วก็มาขึ้นมาเป็นตัวท็อปที่เป็น GT นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ของตัว 2022 ตัวหน้าใหม่ที่คุณกำลังเห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ส่วน Cross เนี่ย เท่าที่ผมมีข้อมูลมาตอนนี้ภายนอกไม่ได้เปลี่ยน แต่เปลี่ยนภายในใหม่ทั้งหมดนะครับ สรุปก็คือจะมี Cross ตัวที่เป็นโมเดลใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เป็น Cross 2022 แต่ว่ายังไม่เข้ามาตอนนี้ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง m y w e c เหมือนกันนะครับ เครื่อง 1,500 นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรื่องราคานะครับ ผมคาดการณ์จากของเดิมเนี่ยบวกลบกันไปก็น่าจะอยู่ประมาณ 20,000 ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าอย่างตัวในรุ่น GT ตัวเริ่มต้นเนี่ย ผมเดาว่าราคาน่าจะอยู่สัก 750,000 ไม่ข้ามสัก 790,000 หรือเต็มที่ไม่เกิน 800,000 นะครับ ส่วนในตัวรุ่นที่เป็น GT ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว Xpander 2022 นะครับ ตัวรุ่นที่คุณเห็นตามสื่อต่างๆเนี่ย ผมเดา ว่าราคาน่าจะ ไม่ต่างจากตัวรุ่นเดิมเยอะครับ เพราะรุ่นเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 963,000 ราคาผมว่าน่าจะไม่ข้าม 9 9 9แสนแน่นอนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนในรุ่นคอร์สนะเขาเป็นราคา 900,000 ขึ้นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าราคาจะบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ผมเดาว่า จากราคารุ่นเดิมเนี่ย ราคาน่าจะไม่เพิ่มเยอะหรอกครับ น่าจะเต็มที่ก็เพิ่มอีกหมื่นสองหมื่นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยที่ อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะ ต้องบอกก่อน แต่ในเรื่องสเปคอะที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และทีนี้ถ้าถามว่ามาเปรียบเทียบกันในเรื่องตัว แบรนด์คู่แข่งที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ล่ะ ที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดนะครับ กับในเรื่องตัว รถรุ่นตัว V นะครับ ถามว่าผมอยากให้ Xpander 2022 นี้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ผมขออยากให้มันเพิ่มมาอยู่ 2 ฟังก์ชันเท่านั้นเองครับ ถ้าในมุมมองผม ถ้าได้ 3 ฟังก์ชันเนี่ยจะแจ่มมาก แต่ว่า มันก็ต้องไปดูเรื่องราคาต้นทุนนั่นแหละครับว่ามันจะเพิ่มไปกี่บาท ถ้าถามว่าถ้าเพิ่มมาได้นะจากโรงงานนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้มีก็คือในเรื่องเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีในเรื่อง blind spot อันนี้อยากให้มีมากๆนะครับ 3 ก็คือในเรื่องกล้องมองภาพรอบคัน ผมอยากให้มี 3 ฟังก์ชันนี้หลักๆนะครับ Xpander ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวเรื่องระบบเรื่องเครื่องอะไรเนี่ยเขาทำมาดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากให้มีเพิ่มเติมคือในเรื่อง3ฟังก์ชันนี้นะครับ ถ้ามีได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แต่อยากให้มีนะครับอาจว่าก็เป็นประมาณนี้นะฮะวันนี้ที่อยากมาเล่าสู่ให้กันฟังนะครับ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วถ้าใครท่านใดที่สนใจจะซื้อรถนะครับ ต้องการจะออกรถนะครับ ก็ฝากให้โอพระราม2ได้ดูแลด้วยนะครับ
เจอกันครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม